นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ ถึงเวลาฟังธรรม นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันฝึกหัดตั้งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธิท่านให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ภาวนา พุทโธในดวงใจของตนให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก การนั่งสมาธิภาวนานี้ เมื่อถึงกาลเวลานั่งสมาธิแล้ว ต้องปล่อยวางอารมณ์ค้างๆอยู่ในใจของตนให้ออกไป จะเป็นความดีใจก็ตาม ละวางความดีใจออกไป จะเป็นความเสียอกเสียใจอะไรก็ตาม ต้องปล่อยวางความเสียอกเสียใจคับแค้นแน่นใจออกไปให้หมดสิ้น เรื่องราวอดีตอนาคต คนอื่นผู้อื่น ไม่ต้องไปเกี่ยว เอากาลเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ยังจิตใจของเรา ให้รวมเข้ามาสงบเข้ามา ไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปภายนอก เรื่องอะไรทั้งหมดนอกจากหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบตัวเราออกไปไม่เกี่ยว จงน้อมนึกล้ำลึกเข้ามา ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ รวมจิตรวมใจเข้ามาอยู่ภายใน ไม่ให้มันออกไป ลุ่มหลงภายนอก เมื่อน้อมจิตน้อมใจเข้ามาได้แล้ว จิตใจจะรู้สึกว่าสบายดี ถ้ามีความลังเลสงสัยในทานก็ดีในศีลก็ตาม ในสมาธิภาวนาบทใดข้อใดก็ตามจงปล่อยวางไว้ก่อน ให้รวมจิตรวมใจเข้ามาสู่หลักปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ ไม่ต้องไปสงสัย ให้ถือการเวลาปัจจุบันนี้แหละ ทานการกุศล เราก็ได้ประกอบกระทำมาตามกำลังความสามารถ ทานทั้งหลายนั้นท่านว่าไปรวมอยู่ใน อภัยทาน คือให้อภัยแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย อย่าไปคิดว่าเขาเบียดเบียนเราเขามาทำร้ายเราอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นคือว่าไม่ให้อภัยทาน เพียงยุงตัวเดียวมันมาไต่ตอม เราก็โกรธแค้นจนจิตใจภาวนาไม่ลง นี่ก็คือว่า จิตใจที่เห็นผิดคิดว่าสัตว์ทั้งหลาย ยุงตัวนั้นมันมาเบียดเบียนเรา เพราะเรายึดตัวเราของเราไปเสียหมดทุกอย่าง หารู้ไหมว่าอันตัวเราของเราที่จิตใจมาหลงยึดถืออยู่นี่ มันเป็นธาตุของโลกเรียกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมของโลกเขาต่างหาก จิตใจเรามาอาศัย เขาอยู่ชั่วระยะ ที่ยังไม่ตายนี้เท่านั้น ตายแล้วเอาไปไม่ได้ ไม่มีใครจะหอบหาบหิ้วหามร่างกายสังขารของตนไปในโลกหน้า ตายเมื่อใดก็ทิ้งไว้ที่นั่น ถ้าผู้อื่นไม่เผาผีจีกระดูก ก็จะเป็น ที่หนอนมาอาศัยกินเป็นอาหารเท่านั้นเอง จิตอย่ามาหลงติดอยู่ข้องอยู่ในรูปนามกายใจอันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไป เมื่อปล่อยวางอารมณ์ต่างๆออกจากจิตใจได้หมดแล้ว จิตใจดวงผู้รู้มีอยู่ในตัวในใจของคนเราคนละดวงละดวง อย่างเราฟังเทศน์ฟังธรรมได้ยินเสียง เสียงนี้มันลอยไปในอากาศ ไปเข้าหูคนเราที่หูดี ถ้าคนหูหนวกก็ไม่ได้ยิน คนหูดีย่อมได้ยิน เมื่อเสียงนี้กระทบเข้าไป จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน ก็รู้จักรู้จริงว่าเป็นอะไรต่อมิอะไร เมื่อจิตใจดวงผู้รู้มีอยู่ในใจ ที่เราได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละ ก็ให้ ตั้งจิตลงไป ในที่นั้น ปล่อยวางอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้น ดีใจเสียใจในอดีตอนาคตไม่ให้มีในจิตใจภายใน ให้จิตใจภายในนั้นสงบตั้งมั่นเย็นสบาย ไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลาย เพราะว่าในโลกเหล่านี้ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืนเป็นอยู่อย่างนี้ได้เลย สงบจิตสงบใจดีกว่า ไม่ต้องคิดไปตามอารมณ์กิเลส รวมกำลังในจิตใจให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เมื่อลมหายใจเข้าไปใครเป็นผู้รู้ จักว่าลมหายใจ เมื่อลมออกมาใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจออกมา จิตใจดวงนี้มีอยู่ในร่างกายจิตใจคนเราคนละดวงละดวงแล้ว ให้รวมกำลังเข้ามาภายในจิตใจดวงนี้ให้ได้ เมื่อจิตใจดวงนี้ยังรวมยังสงบไม่ได้จิตใจก็ว่าวุ่นไปตามอาการภายนอก เป็นเหตุให้จิตใจ วุ่นวายเดือดร้อนไม่สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว จงรวมจิตใจเข้ามาภายในให้เป็นจิตใจดวงเดียวสงบระงับ และให้คอยระวัง ความง่วงเหงาหานอน นิวรณ์ทั้งห้า มักจะมาทับถมจิตใจของผู้ปฏิบัติภาวนา นิวรณ์ทั้งห้ามีอะไร กามฉันทะ ความรักใคร่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อันนี้ก็เป็นนิวรณ์อันหนึ่ง ต้องเลิกละปลดปล่อยออกไปให้หมดสิ้น ให้ดวงจิตดวงใจผู้รู้นั้นผ่องใสสะอาดอยู่ภายในใจของตัวเอง ไม่ต้องไปเอาใจคนอื่น ใจคนอื่นเป็นเรื่องใจของเขา ตัวเราใจเราอยู่ที่ไหนเอาใจของเราดวงนี้ให้ได้ เมื่อรวมเอาจิตใจดวงนี้ได้ จิตใจก็จะเย็นสบาย ไม่เร่าร้อนด้วยความโกรธ ความโลภความหลง จิตใจก็จะเย็นสบายลงไป ดังนั้นจึงให้น้อมเข้ามารวมเข้ามา สิ่งใดมันเป็นอดีตกาลล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นมันก็ล่วงไปแล้วหมดไปแล้ว ไม่ควรเอามาคิดนึกในเวลาภาวนานี้ จิตใจคนเรานั้นถ้าไม่รู้จักปล่อยวางมันยุ่งเหยิง เรื่องใดที่มันผ่านมาแล้ว แต่อดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาตินี้เวลานี้ สิ่งที่ล่วงไปแล้วก็ให้หมดไป คือไม่ต้องไปเกาะเกี่ยวนงเหนียว เขาว่าให้เราเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเก็บเอามา มันหมดไปแล้วสิ้นไปแล้วก็ให้แล้วไป ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ให้นึกน้อมภาวนาจิตใจให้เป็นดวงเดียว ไม่ลุ่มหลงไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย จงพยายามทำจิตใจดวงนี้ให้ผ่องใสสะอาดอยู่ภายในใจของตัวเอง ไม่ต้องแส่สายออกไปในเรื่องราวภายนอก ความจริงจิตใจนั้นมันมีอยู่ภายใน นับตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่ จิตใจดวงนี้ก็มาอยู่ที่ร่างกายสังขารอันนี้ มานานแล้ว เดี๋ยวนี้มันยังไม่ตายยังออกหนีไม่ได้ จึงจำเป็นต้องอาศัยธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้เป็นอยู่ แล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจภาวนาทำจิตทำใจของตนให้สงบระงับ ไม่ต้องวุ่นวายไปตามคนตามสัตว์ตามวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ ใครจะทำอะไรต่อมีอะไรไม่ต้องไปดีใจเสียใจกับ เรื่องของคนอื่นผู้อื่นสัตว์อื่นในโลก จงทำความเพียรเพ่งอยู่ในหลักปัจจุบัน คือในหลักเดี๋ยวนี้เวลานี้ เดี๋ยวนี้ร่างกายของเรานั่งภาวนาอยู่ที่นี้ จิตก็ให้อยู่ที่นี้ ไม่ต้องคิดไปที่อื่น ที่อื่นเป็นเรื่องอดีตอนาคต ปัจจุบันคือว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ดวงจิตผู้รู้มีอยู่ในกายมีอยู่ในใจของตนทุกคน ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่น ให้เข้าใจตามนี้แล้วก็ทำจิตใจดวงนี้ ให้มีความสงบระงับตั้งมั่น ทานศีลภาวนาก็ให้รวมเข้ามาที่นี้ จิตใจของ ตัวเองต้องอย่าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งอื่นใดให้ถือว่า อภัยทาน เป็นทานอันสูงสุด ถ้าไม่มีอภัยทานไม่ให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลาย จิตใจมันก็ร้อนเป็นไฟราคะโทสะโมหะอยู่ในใจของตนนั่นแหละ จงให้อภัยอโหสิกรรม คือว่าเราจะไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใคร จะไม่โกรธให้ใคร จะไม่โลภไม่หลงให้แก่บุคคลผู้ใด จิตใจของเราตั้งลงไปสงบลงไป ในเวลาปัจจุบันนี้ ไม่ต้องหลงไม่ต้องลืม ไม่ต้องให้มันมัวเมาไปที่อื่น เดี๋ยวนี้เวลานี้ คำว่าศีลก็ให้ถือศีลในเวลาปัจจุบันนี่แหละเป็นหลัก ให้ถือว่าเวลานี้ หลักศีลห้า เราก็ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มกินสุราเมลัยที่ไหน เรานั่งหลับตานึกภาวนาพุทโธอยู่ ก็นี่ละหลักของศีลภายใน ทำจิตใจดวงนี้ให้เป็นปกติ เรื่องอดีตอนาคตไม่ให้เกี่ยว มันเกี่ยวข้องรวมเอาจิตใจดวงนี้เข้ามาตั้งภายใน เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในใจแล้ว จิตใจจะได้เย็นสบาย ไม่ต้องว่าวุ่นไปตาม คนตามสัตว์ตามวัตถุธาตุทั้งหลาย ใครจะสรรเสริญเยินยอก็เป็นเรื่องของโลกธรรม ใครจะติเตียนนินทาก็เป็นเรื่องของเขา เราอย่าไปติเตียนคนอื่นก็แล้วกัน ยังจิตใจของเราให้สงบระงับตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจของเราเอง ความเล่าร้อนต่างๆเพราะความยึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวง ความยึดความถือนั่นแหละเป็นกองทุกข์ที่ใหญ่ยิ่งที่สุด ถ้าจิตเราไม่ไปยึดถือ ในสิ่งต่างๆจิตใจมันก็เย็นสบายตั้งมั่นลงไป ในจิตใจของเรานั่นเองไม่ใช่มีอยู่ในที่อื่น ที่อื่นนอกจากจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในแล้วไม่ต้องไปหา ไม่มีอยู่ในที่อื่นมีอยู่ในใจของเราทุกคน มีความรู้สึกที่ไหนก็ที่นั่นแหละเป็นที่ภาวนา เป็นที่สงบระงับตั้งมั่นลงไปในหัวใจ ไม่ให้จิตใจว่าวุ่นไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย ให้ใจสงบใจตั้งมั่นใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายใน เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจได้ดีแล้ว จิตใจก็จะเย็นสบายลงไปความเล่าร้อนต่างๆจะบรรเทาเบาบางไป จิตใจจะได้มีสรณะที่พึ่งในตัวในใจของตนได้ คือใจหยุดใจอยู่ใจรู้ภายในไม่ใช่ใจไปตามรู้ภายนอก พูดอะไรก็ตามให้เป็นธรรมะสอนใจของตัวเอง ใจไม่ให้ไปนึกอย่างอื่นให้นึกอยู่ในบริกรรมภาวนาที่ตนถนัดทัดทีในใจของตนนั้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าผู้ที่นึกถึงความตายได้ เมื่อนึกถึงความตายแล้วจิตใจสงบระงับ ไม่วุ่นวายภายนอกก็ให้ถือว่า เอาความตายมาเตือนจิตเตือนใจเอาความตายมานึกมาเจริญภาวนา ภาษาบาลีท่านว่ามะละนังเมภวิสติมะละนังเมภวิสติ เราต้องตายเราจะต้องตายภายใน100 ปีนี่แหละไม่มีใครจะล่วงเลยไปได้ แม้จะเลยไปได้ก็ไม่พ้นจากความตาย มรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติ เราต้องตายแน่ๆ ไม่มีอะไรจะมาค้ำฟ้าไม่ให้ตายได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ อย่าไปมัวหลับมัวไหลอยู่จงตั้งจิตตั้งใจภาวนา ยกจิตยกใจของตนให้สูงส่ง ไม่ให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมดวงจิตดวงใจ ดวงใจให้ใสเหมือนแก้วมณีโชติท่านคือว่าใสสะอาดปราศจากความโกรธปราศจากความโลภความหลง ไม่ให้จิตใจมันหลงมันลืมให้จิตใจมีสติอยู่ทุกเวลา ให้ใจมีสมาธิใจมีปัญญาอยู่ในตัวในใจ เมื่อใจมีสติความระลึกได้อยู่ในใจแล้วจิตใจก็ย่อมเย็นสบาย ความทุกข์ที่เราเป็นอยู่อย่างนี้จะหายไป จิตสงบท่านว่าเป็นความสุขภายใน จิตไม่สงบนั้นท่านว่าเป็นทุกข์เต็มโลกเป็นทุกข์เต็มใจ คนเช่นนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใจไม่สงบใจไม่ระงับ เมื่อจิตใจตัวเองไม่สงบระงับก็มองไม่เห็นแล้วมันก็ปรุงแต่งไปเห็นใจคนอื่น จะเห็นได้อย่างไรใจของตัวก็ยังไม่เห็นจิตใจของตัวเองมีใจดวงเดียวก็รักษาให้สงบระงับไม่ได้ ไม่ควรที่จะไปคิดเรื่องภายนอกของผู้อื่นเอาจิตใจของเราดวงเดียว ให้ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิภาวนาในหัวใจของเราเอง นั่งที่ไหนยืนที่ไหนเดินไปมาที่ไหนก็ตาม ให้จิตใจดวงนี้มีสติเตือนจิตเตือนใจของเราอยู่ทุกขณะทุกเวลา นั่งก็เตือนใจของตัวเองบอกว่าความตายมันใกล้เข้ามา เมื่อความตายมาถึงเข้าจิตใจเรามีสติมี สมาธิ มีปัญญาเพียงพอแล้วหรือจะต่อสู้ซึ่งมรณะภัยคือความตายนั้น ความตายไม่ใช่คำพูดอย่างเดียวเวลาคนเราจะแตกจะดับจะตายนี้ ท่านว่ามีความทุกข์ ยากลำบากลำคาญเต็มที่นั่นแหละ หมายถึงว่าร่างกายที่เราว่าอยู่ดีสบายนี้เมื่อความตายมาถึงเข้า จะไม่มีที่อยู่นั่งที่ไหนที่นั่นก็จะมีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะใจมันร้อนกายมันเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์ คือใจไม่รู้จักปล่อยวาง นี่แต่แบกไปหามไปตัวทิฏฐิมานะไม่ว่าอยู่ที่ไหนไปที่ไหน มันมีอยู่ในตัวมีอยู่ในใจทุกๆคนจงพากันรวบรวมกำลังจิตใจของตน ให้เข้ามาตั้งภายในสงบภายในเยือกเย็นสบายอยู่ภายในนี้ เมื่อใจเราเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ในตัวในใจ จิตใจก็จะเย็นสบายความเร่าร้อนในใจจะค่อยหายไปโดยลำดับลำดับ และจิตใจต้องมีสติทุกเวลาเตือนใจของตนให้ได้ อย่าไปมัวหลับไหลอยู่จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ยังจิตใจให้ผ่องใสสะอาดมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาทีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปาลัง